เพีย อย่าถุย มันถุยน้ำลายลงมา ดาดินถุยน้ำลายใส่พี่ย่า
อืม
มันถุยเป็นมันเอาคำนี้มาจากไหน
เอามาหาตีมั้งตีน้ำลายทุยสีเมียวมัน
ทุย ทุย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 
พี่ไหนที่
จ้ะเอาตังค์มันมาหมดเลย
ไปจุ๊บบังก่อนไปจุ๊บบังกันเลยไปจุ๊บบังก่อน
จุ๊บบังเร็ว จุ๊บพี่บังไปจุ๊บพี่บังหน่อย จุ๊บพี่บังหน่อย
อื
ตีด้วย
จุ๊บพี่ยาด้วยจุ๊บพี่ยาด้วยจุ๊บพี่ยาด้วย
ต้องถุยด้วย
โอ้โห
ถุยน้ำลายพี่ค่ะ
น้ำลายเตียงเตียง เอาจมูกหน่อยจมูก ปลาปีปลาปีปลาปีปีปลาปีปลาปีปลาปี ยา ยา โยย่าโยย่าโยย่า
ยายา
ยาย่า ยา ยา อาไอ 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 ไอ เฮ้ย นี่ เดินนั่งไปหาด้วย ไปลงลงลงจะลงจะลง เดี๋ยวไปแล้ว
ไม่ดึงไม่ดึง
ดึงลงดึงลงดึง ดึงกลับดึงกลับ นอนเลย บอกว่าช้าก็ช้า ดาริน กินครีม
บับ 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 ก็จอดก็จอด มายา เลย ไปได้
เป็นไรเลย ขี้ยาขี้เมา ตีเท้าพี่บังเลย ตีพี่บังไป อะไรอ่ะ
มา มา มา
มา
ยายา
เดี๋ยววันนี้นะอูน่าสาวมาใช่ไหม ฮะได้ยิน พรุ่งนี้ ไม่นะน้าสาวบอกว่าเดี๋ยวมาวันศุกร์วะตอนเย็น วันนี้วันอะไร พฤหัส ใช่ พรุ่งนี้วันศุกร์ถูกเจอกันพรุ่งนี้
แล้วมันบอกผิดตรงไหนอ่ะ
ไม่บอกว่าเจอกันวันนี้ อะไร เออ
บอกน้องก่อนนะคะ
เฮ้ยคนหน้าคือ สม อาจจะเอามีคนนั้นจะตีนะ
ไม่รู้
จะไม่มีคนนั้นไปอีกอ่ะ บ๊ายบาย
ปล่อยไปเดี๋ยวมีเอาเองน้องอ่ะ bye bye ยืน bye bye พี่บังตรงนี้ค่ะ
บ๊ายบายพี่บัง
bye bye ตรงนี้ไม่ไปลูก โอ้ ทำไมอ่ะลูก อืม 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 พี่บังไปไหนคะ โอ้มันทิ้งหนูเหรอลูก ไปกันหมดเลยอะคะ bye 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 พี่บังเลย bye bye พี่บัง อืม